ดีค่ะ
น้องอุ้มคนสวยเอ้ยไม่ใช่
น้องมิ้นจ้า
น้องมิ้นคนสวยก็วางอุ้มฉันเบิ่งด้วย เบิ่งมาจะหาพาเบิ่งว่า
สู้กัน
หมาขี่รถจ้ะ หมาขับรถนะจ๊ะทุกคน
เอ้ย อยากซื้อเลขก็ซื้อว่าเป็นน้ำบานน้ำเมืองดอก
ทะเบียนรถนี่หมานมากเลยค่ะทุกคน เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดออกบ่อยมาก แล้วก็อัน <coughs> ศูนย์เก้าเก้าศูนย์นี่เพิ่งออก
ตั้งแต่ซื้อรถคันนี้มาไม่เคยถูกเลขรถตัวนี้เลยนี่
ก็ไม่ซื้อไง
บางบางทีแบบแอบไปซื้อมันไม่ออก
ไม่ ไม่เก้าศูนย์ศูนย์เก้านะมันไม่ค่อยออกหรอกแต่เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดออกบ่อยมาก
ใช่ไหม
นะคะอันนี้คืออยากรู้ไหม คนขับเลยเป็นหมานี่นะหมารถ
มาขี่รถ
ใครวะ อยากรู้ไหมคือใครเจ้าของรถนี่ สาวน้องเออรถน้องมิ้นออกบ่อยแต่ว่าเป็นคนที่ไม่ชอบซื้อ
เขาบอกว่า
ไม่ชอบซื้อเลขตัวนี้แต่ตัวอื่นน่ะซื้อเนี่ย
ซื้อเลขซื้อเบอร์ได้แต่เกียร์ได้แต่กระดาษ
ซื้ออย่าง
ซื้อเสื้อซื้อสาดเขาวัดผมได้จังได้เคยได้บุญ
แมนบอยแมนคำนี้อยู่ป่ะเปลี่ยนอีกคำหนึ่งนะ
แมน ซื้อเสื้อซื้อสาดมันฉี่กันมันค่อยแย่ง
โอ้ยเอาแหละ เอาทุกคนมานี่เดี๋ยวจะให้น้องมิ้นสอนการขับรถมา
จะขับจริงๆเหรอคะ มั่นใจ มาเบิ่งนะพี่น้อง จะรอดหรือจะร่วง
เอาขึ้นมามือไทยน่ะพับกล้องแล้วขึ้นมา
เบาๆนะพี่นะ
ยานอย่างอย่างน้อยก็มีสามอยู่
บ้านได้ผัวจักเทือเด้อมันสิเสียศาสตร์เกิดซื่อๆได้
แต่
เบรกเอ้ยเบรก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 
น้องเบรกอย่าง
มันสิทะลุต้นไม้แล้วพุ่นอ่ะ
นี่นี่นี่เขาเรียกว่าการถอย มันจะตรงว่าคือเก่าบ่หรอปะเนี่ย ฮะ
อ่ะถอยหลังครับ ถอยหลังนะครับ
น่ะ ยาย่านไหม คนขับยังบ่ย่าน
<laughs> ส่วนมากแล้วคนขับคนนั่งอาจจะนั่งน่ากลัวกว่า
มันไม่ตรง
เออ
อย่างอย่างคานมาเลยพี่
ตรงตรงตรง ล้อขึ้นล้อขึ้น
หายใจบ่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วพี่น้อง แม่ข่อยขับรถมือแรกเด้นี่
บ่ต้องหักเลยบ่ต้องหักมัน ตรงอย่างเดียว ตรง ตรงตรงตรง
ทำไมไม่รู้จักหลีกล้อเหยียบตามเด้ ถ่ายกล้องไปถ่ายอยู่ข้างหน้าสิ